สวัสดีครับกันครับแม่กวงอัปเดต EP 7 วันนี้เรามาคุยกันเรื่องบรรยากาศการซ้อมของทีมลำพูนวอริเออร์และอัปเดตตลาดนักเตะกันดีกว่าครับ Let's go ในตอนนี้นะครับทีมลำพูนวอริเออร์ก็เริ่มกลับมาซ้อมกันแล้วนะครับโดยนักเตะที่เซ็นสัญญากับทีมหรือว่ามีสัญญากับทีมเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาซ้อมกันครบแล้วนะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางทีมก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอการซ้อมลงในเพจ Facebook ของลำพูนวอริเออร์นะครับเท่าที่ผมดูมาเนี่ยบรรยากาศการซ้อมเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับโดยดูรวมๆแล้วเนี่ยสามารถตีความได้ว่าบรรยากาศของทีมเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับตอนนี้เนี่ยตัวฮาของทีมก็หนีไม่พ้นเทพติ่งของเราครับพี่ติ่งก็ยังยิงมุกกระจายเหมือนเดิมนะครับโดยโค้ชโอ่งเนี่ยก็ได้ออกมาพูดในคลิปนะครับว่าตัวโค้ชโอ่งเองเนี่ยตอนนี้หวังว่าลำพูนเนี่ยจะอยู่รอดบนไทยลีกก่อนครับแต่ทางบอร์ดบริหารเนี่ยก็หวังเซอร์ไพรส์ไว้พอสมควรนะครับและเผื่อใครยังไม่รู้นะครับตอนนี้โค้ชแขกนะครับโค้ชแขกก็ได้เข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชของโค้ชโอ่งนะครับโดยตัวโค้ชแขกเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งไอทีในระดับหนึ่งนะครับและก็ตัวแกเองเนี่ยสามารถทำกราฟิกให้นักกีฬาดูได้นะครับหลังจากนี้เนี่ยทีมลำพูนก็อาจจะมีวิธีการซ้อมต่างๆมากขึ้นนะครับมีแท็กติกมากมายนะโค้ชแขกก็สามารถทำกราฟิกสามารถแจ้งให้นักเตะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับโอเคตอนนี้เรามาพูดเรื่องตลาดนักเตะกันดีกว่านะครับลำพูนวอริเออร์ได้ต่อสัญญานักเตะ 9 คนนะครับภายใน 2 วัน โดยส่วนใหญ่ที่ได้รับการต่อสัญญานะครับก็เป็นตัวหลักที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ T3 นะครับจนขึ้น T2 เป็นแชมป์ T2 แล้วก็มาเล่นไทยลีกแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่ได้รับการต่อสัญญาของทีมลำพูนวอริเออร์เนี่ยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับบนเวทีไทยลีก 2 ดังนั้นทีมก็ควรให้โอกาสต่อไปนะครับมาถึงดีลขาเข้ากันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยทีมลำพูนวอริเออร์ก็ได้ปิดดีลกองหน้าทีมชาติไทยนะครับเจ้าของแชมป์ซีเกม2สมัยคนคนนั้นก็คือ เจนรบสำเภาดีครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานมานะครับว่าเจนรบสำเภาดีเนี่ยก็อาจจะย้ายไปเล่นให้เชียงใหม่ FC นะครับแต่ก็น่าจะด้วย connection ของพี่โอ่งกับ BG นะครับทำให้ตอนนี้เราก็ได้เห็นเจ้าเจนเนี่ยมาเล่นที่แม่กวงสเตเดียมนั่นเองนะครับตอนที่เจนรบอยู่กับโค้ชโอ่งนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับตอนนี้ก็กลับมาช่วยโค้ชโอ่งเนี่ยขอให้ทำผลงานได้ดีต่อไปนะครับ เห็นว่าจะใส่เบอร์ 19 ด้วยนะครับคนต่อไปก็คือตัวอาเซียนครับถือว่าเป็นตัวอาเซียนได้ไหมวะก็ถือว่าเป็นตัวอาเซียนนะครับเพราะว่าเอียนแรมซี่ครับเอียนแรมซี่เนี่ยเกิดที่ประเทศออสเตรเลียนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับสามารถเล่นฝั่งขวาได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกขวาหรือแบ็คขวานะครับก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าฟอร์มของเอียนแรมซี่เนี่ยจะแจ่มแมวแจวเรือขนาดไหนนะครับก็ขอให้ฟอร์มเปรี้ยงๆไปเลยนะครับโดยตัวล่าสุดที่ลำพูนได้เปิดตัวครับเป็นแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยชุดอายุต่ำกว่า 22 ปีจากทีมแบงคอกยูไนเต็ดเจษฎากรขาวงามครับในท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเจษฎากรขาวงามเนี่ยก็ได้ลงเล่นแทนตำแหน่งของพีรพัฒน์โนชยานะครับถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับไม่ขี้เหร่เลยครับเห็นทีมต่อสัญญานักเตะและเสริมตัวนักเตะกันขนาดนี้เนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็คิดว่ามันยังไม่พอครับอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะเสริมตัวเป้งๆมาสักตัวหรือ2ตัวนะครับตัวที่แบบเล่นได้เลยแล้วก็สามารถแบกทีมได้ครับในฤดูกาลแรกบนไทยลีกเนี่ยเราหวังแค่อยู่รอดบนไทยลีกก็พอครับทีมใหม่ยังไม่ชินกับไทยลีกนะครับในฤดูกาลต่อไปเนี่ยเราก็เสริมมาเพิ่มเสริมมาเพิ่มก็ได้นะครับแต่ขอ ให้เราอยู่รอดบนไทยลีกให้เป็นกิจจลักษณะก่อนนะครับก็นั่นแหละครับเป็นกำลังใจให้ทีมกันต่อไปนะครับราชันโคขาวทั้งหลายผมก็มีข่าวจะมาแจ้งเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยทีมลำพูนวอริเออร์ก็รับสมัครพนักงานนะครับไปดูกันที่หน้าเพจได้เลยนะเหมือนจะเป็นพนักงานออฟฟิศกับช่างภาพนะครับก็ลองไปสมัครกันได้ครับตาลบอกว่าเงินเดือนน้อยแต่โบนัสเยอะนะครับตามนั้นนะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าแค่นี้แหละครับเจอกัน EP หน้าแม่กวงอัปเดต เจอกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย